ต่อหวดเลยนะครับเพราะว่าฝันเมื่อคืนนี่โอ้ฝันคัก ฝันอีกแล้วนะครับก็เลยว่าจะ จัดไว้เพราะเมื่อคืนนี่ฝันนะครับฝันฝันคักฝันแน่ฝันว่าบ้านไฟไหม้ นะครับไหม้จนบ่เหลือเลยนะครับผมนั่นล่ะ
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทางความฝันมาฝากนะครับผมสำหรับมื้อนี้ เป็นของรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับผมมื้อนี้ปล่อยต่อหวดเลยนะครับเพราะว่าฝันเมื่อคืนนี่โอ้ฝันคัก ฝันอีกแล้วนะครับผม มื้อนี้ก็สิจัดไว้คือเก่านะครับสำหรับมื้อนี้ลงคลิปวันที่สิบเก้า มกราคม สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้วันที่สิบเก้านะครับลงรัฐบาลไทยวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับผมปล่อยตองหวดเลยนะครับผมมือนี้ก็เลยว่าจะ จัดไว้เพราะเมื่อคืนนี่ฝันนะครับฝันฝันคักฝันแน่ฝันว่าบ้านไฟไหม้นะครับไหม้จนบ่เหลือเลยนะครับผมนั่นล่ะ เรียกว่าวันนี้อาจจะได้โชว์นะครับแต่บ่แม่นบ้านเจ้าของเลยครับผม อ่ะบ้านผู้ใดเดี๋ยวรอลุ้นรอรับชมนำกันนะครับผม เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามนะครับให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม มื้อนี้ก็จะมาแจ้งข่าว ไอ้ เลขลับนำนะครับเลขลับงวดที่แล้วนี่ อะไรนะเก้าเก้าเจ็ดหรือว่าเจ็ดเก้าเก้านี่แหละนะเจ็ดเก้าเก้าออกเจ็ดเก้านะครับผมก็พ่อตามอยู่นะครับเลข กลับไปกลับมาบนอย่างเดียวเนาะกลับมาบนดีๆของเพิ่น นะครับวันนี้เดี๋ยวจะติดต่อมาให้นะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่รอพิมพ์รอไว้เลย ตัวเลขไม่เยอะนะครับผมเลขบ่หลายนะครับเลขบ่หลายชุดนะครับมาปุ๊บลงปั๊บเลยนะครับมาวันไหนเดี๋ยวลงให้วันนั้นนะครับมาเข้าเรื่องความฝันเลยนะครับผม สำหรับเมื่อคืนนี่ฝัน นะครับ ฝันว่าคล้ายๆตัวเองไปแอดเนี่ย ไปย่างเล่นตาม ถนนนี่แหละนะครับไปเดินเล่นย่างเล่นนะครับ ปรากฏว่าเห็นไฟไหม้ นะครับเริ่มแรกกับพระท่านเอะใจว่าไฟไหม้บ้านนะครับมันเป็นเริ่มแรกมันกำลังเป็นควันขึ้นนะครับ ควันขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นคล้ายๆคนเผาขยะเผาอิหยังสักอย่างละควันขึ้น ก็เลยย่างมาเบิ่งย่างใกล้ๆเขาใกล้เขาเฮ้ยบ่แม่นแล้วไหม้แห้งขึ้นแห้งขึ้น นะครับก็เลยเอิ้นคนนะครับเอิ้นชาวบ้านแถวใกล้ๆบ้านให้ไปให้แล่นไปเบิ่ง นะครับพากันแล่นไปเบิ่งแน่ก็เลยแอดก็แล่นไปนำก้น แอดเนี่ยแล่นนำก้นให้เจ้า นะครับตะโกนบอกให้คนแลนไปลัดคล้ายๆว่าคนบ้านใกล้นะตะโกนแอดนะตะโกนให้คนบ้านใกล้ๆกันนะให้ข้ามไปเบิ้ง นะครับ ก็เลยไปเบิ้ง ไปแล้วไหม้บักจังโอ้โห ไหม้แบบ ไอ้ไฟไหม้ไผ่หญ้านะ <laughs> กระท่อมน้อยกระท่อมน้อยไผ่หญ้าที่ว่าติดอยู่หน้าบ้านนะ อันนี้คืออันนี้คือบ้านอันนี้คือกระท่อมเนี่ยติดกันเลย นะครับก็เลย เอิ้นคนนะครับเอิ้นชาวบ้านเอิ้น พ่อพ่อแม่แม่มาดับไฟซอยกันเพราะว่าเจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่ นะครับเจ้าของบ้านเพิ่นไปหยังสักอย่างนี่ล่ะ นะครับเอิ้นจังได๋ก็บ่มีคนออกมาดับไฟ บ้านนี้แอดก็เลย เอิ้นคนแถวๆข้างๆ ตักใส่ถังตักใส่หยังล่ะมาเทิงแอดโทรไปหารถดับเพลิง รถดับเพลิงก็บ่มานะครับก็เลยได้พากันเอาน้ำน้ำใส่ถังอ่ะดับเอา นะครับ อันนี้ เอฟ ซี ก็จะถามนะครับบ่ถามแอดก็จะบอกนะครับสำหรับ บ้านเลขที่นะครับบ้านเลขที่นี่ สามตัวมันเป็นเลขเบิ้ลนะครับมันเป็นเลขเบิ้ล แล้วก็ทับก็เป็นเลขเบิ้ลนะครับโอ้โหดูดูแล้วเลขมันมีแค่สองชุดนะครับ บ้านเลขที่สามตัวแล้วก็ทับนะ รวมแล้วนะมันมีเลขแค่สองชุดเอง นะครับผม ตัวไหนนะครับผม สำหรับบ้านเลขที่นะครับบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสองทับหนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งสองทับหนึ่งหนึ่งนะครับอันนี้บ่ต้องเขียนใส่กระดาษน่าจะน่าจะจำได้นะครับผม บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสอง ทับ หนึ่งหนึ่งนะครับหรือว่า เอฟ ซี จะเอาเป็นเจ็ดหนึ่งสองก็ได้ มันบ่ใหม่ตัวบ้านนะครับใหม่เฉพาะ เถียงหน้าเพื่อนเอิ้นกระต๊อบน้อยอ่ะกระต๊อบไผ่หญ้าหน้าบ้าน นะครับ ใหม่หมดเลย กำลังล่าม กำลังจะกำลังจะล่ามไปใส่ตัวบ้าน พากันดับดับก่อน นะครับมันก็เลยบ่ถึงบ้านหลังใหญ่ นะครับมันใหม่เฉพาะ ไอ้กระท่อมหน้าบ้านนะครับ นะคันไม้นะ ไม้ก็จะไม้บ่หลายดอกในความฝันนะความคิดว่า มันดับก่อนนะครับ แอดแอดพากันไปดับดับก่อนดับไฟแต่ก่อน นะครับ เดี๋ยวตัวเลขเดี๋ยวแอดจะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปก็ได้นะครับอยู่อยู่ฝั่งนี้นะครับ เผื่อ เอฟ ซี จะได้แคปไว้นะครับ สำหรับวันเสาร์นะครับวันเสาร์แอดก็จะได้เดินทางไป เอารายชื่อในครอบครัว แล้วก็ เอฟ ซี ฝากมานะครับก็จะเอาไปให้พระอาจารย์ที่วัดทั้งวัดถ้ำแสงธรรมนะครับสวดเสริมให้นะครับสวดไอ้ล่างแนวบดี นะครับเสริมแนวดีเข้าไปลองเบิ้งนะครับผมอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับไม่ได้ชักชวนนะครับไม่ได้ชักชวน นะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่คิดว่านะครับที่เคยเฮ็ดเดี๋ยวมันดีก็ลองเบิ้งนะครับเนาะ อันนี้ก็มาว่าสู่ฟังนะครับมาแจ้งข่าว เอฟ ซี เพราะ เอฟ ซี รอนะครับรอถามแอดว่า เมื่อใดแอดสิไปเสริมอีกไปสวดอีกนะครับผม อันนี้เราไม่ได้ไปอยู่ในพิธีนะครับก็คือแอดเอาไล่ซื้อ ไปให้พระอาจารย์นะครับยกขันหานะครับไล่ซื้อใส่ขันหาแต่งขันหา เคนพระอาจารย์แล้วตอนเย็นเพิ่นจะทำพิธีสวดของเพิ่นเอง นะครับผม อ่าสำหรับแนวทางน้องข้าวปั้นนะครับแนวทางน้องข้าวปั้นตอนนี้น้องนอนตั้งแต่ นอนตั้งแต่ตอนเที่ยงเที่ยงยังไม่ตื่นเลยเพิ่นว่ารู้สึกว่าบ่สำบายตัวเพิ่นว่าเป็น เป็นรู้สึกว่าเจ็บเจ็บท้องเพิ่นว่า นะหรือว่าเพิ่นกินขนมกินอิหยังเนี่ยนะครับเพิ่นก็ เว้าปุ๊บเพิ่นเพิ่นก็หลับไปเลยนะครับหลับไป รู้สึกตัวมาเที่ยนึงก็เลยเออบ่บ่อยากไปรบกวนเพิ่นนะครับ ถ้าเพิ่นอาการดีก็จังได้เดี๋ยวแอดจะ เอามาฝากนะครับเมื่อวาน เอฟ ซี ได้เมิดมือเลยนะครับ แล้วก็ได้สามตัว แล้วมาดวงดีครับนะครับน้องข้าวปั้นให้หนึ่งสามเจ็ดนะครับ เอฟ ซี ซื้อหนึ่งสามหกลดไปด้วย ก็ได้ไปสามตัวตรง นะครับเมื่อวานเอาเดี๋ยวรอฟังน้ำกันนะครับถ้าได้มาอย่างใดเดี๋ยวแอดจะแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับแนวทางของ น้องข้าวปั้นนะครับน้องมิลิน น้องมิลินนี่ได้ยินข่าวว่าแอดไมสิพาไปจับอยู่ วัดหลวงพ่อพระไสย นะครับแอดไมอธิษฐานไว้ว่า ถ้าถือเลขแต่แอดไมบ่ถือดอกแอดกล้าถือ นะครับถ้าถือเลขสิไปไปกราบนะครับไปกราบไหว้นะครับคือจังไดล่ะเพิ่นอยากไป นะครับก็เลยว่าจะไปให้น้องจับอยู่ อยู่วัดหลวงพ่อพระไสย นะครับมีบ่มีก็สิจับแถวๆนั่นล่ะนะครับอาจจะไปทำบุญด้วย นะครับเพราะว่าอยู่วัดนะมี มีจุดให้ทำบุญนะครับตอนที่แอดไปซอยน้ำท่วมนะแอดเห็นอยู่ นะครับไปช่วยน้ำท่วมไปซื้อ ซื้อขนมไอ้ขนมหยังกะกะหรี่ปั๊บนะ นะแอดก็ได้ไปจอดอยู่ในวัดแล้วก็ไปขอพร แล้วก็ อยู่ในวัดนะมีมีจุดจุดให้ทำบุญ ด้วยนะครับก็เลยว่าจะไปเฮ็ดบุญ นะเฮ็ดบุญแล้วก็จะไป ให้น้องจับลอตเตอรี่อยู่นู่นเลย นะครับยังไม่รู้ว่าจะไปวันไหน นะครับวันเสาร์ไป วันเสาร์ไปวัดถ้ำแสงธรรม ตีรถไป โอ้ อยู่คนละฝั่งเลย ต้องไปคนละวันนะครับค่อยจะบ่เมื่อยรถ ต้องไปคนละมือ ต้องไปคนละมือนะครับน่าจะไปเร็วๆ ไปเร็วๆนี่แหละนะครับ ต้องไปก่อนวันที่สามสิบเอ็ด นะเพราะว่าวันที่สามสิบเอ็ดนี่ปูมามาแท้มามาแท้ละบาดทีนี้ เคิกไปสองเทียแล้วนะครับ เคิกไปสองเทียแล้วเทียที่สามต้องมาแท้กันบ่มานี่ต้อง ต้องไปเอาเองแล้วนะครับ <laughs> ต้องไปเอาเองแล้วต้องไปม้วนเอาเองแล้ว ปูว่าอยากมาเว้อปูกันแล้ว เพิ่นอยากมาอยู่นะครับ แต่ สร้างเพิ่นอยากเอามาเทียเดียวเลยนะครับอยากเอามาทีเดียวเลยก็คือ พญานาคเจ็ดเสียนเออพญานาคนั่น พญานาคเก้าเสียน แล้วรูปกายมนุษย์แล้วก็ ทำ นะครับเอามารอบเดียว เลยแล้วก็มาประกอบมาแต่งอยู่พี่นะครับจะถึง เอาซ้ำเงินนะ นะครับผมทำตามงบนะครับผม ก็รอบแรกไปแล้ว ประมาณสามแสนนะครับรอบที่สองก็ ประมาณสามแสนแอด แอดเอาไปสักก้อนแสนหนึ่ง นะครับผม ก็ รอบรอบนี้นะครับรอบนี้รวมแล้วประมาณสี่แสน นะครับสามแสนแปด นะครับสามแสนแปดนะครับก็เดี๋ยวดูด้วยกันเดี๋ยวลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะมาถึงตอน ถึงไหนนะครับผม อ่ะอย่างไรเขาก็เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆนะครับได้โชคกับปู่เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคนมาเฮ็ดอยู่แล้ว เงิน เงินก็มีส่วนส่วนเก็บนะครับมีเก็บมีทำมีอะไรส่วนมาก เฮ็ดน่ะหลายก็เก็บนะครับ <laughs> อ่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางว่าไปแห่งบ่จบเปลี่ยนได้ครับแอกกาซูมือนี่ แต่พาเทศมานี่แรกๆนี่พูดไม่เป็นหลังๆมานี่พูดแบบไม่หยุดนะครับพูดให้ เอฟ ซี ด่า นะครับผมอาสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ